นี่หน้าตามันสิเป็นจั่งซี้ เดี๋ยวรอตัวนั้นเสร็จแล้วเราจั่งสิมา เฮ็ดเครื่องปรุงรสเด้อค่ะ นี่หน้าตามันออกมาเป็นจั่งซี้ นี่จ้ะ หน้าตาปลาราดพริก3 รส กบ กบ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  พี่น้องได้กบ ได้กบได้กบค่ะได้กบ ตัวบักใหญ่เลยเห็น นี่ในที่สุดเราก็ได้แล้วหนึ่งตัว
แล้วโอ้ตัวใหญ่ด้วย
ดึงปึ๊ดขึ้น
ยืนไปเลย
สวัสดีจ้ามื้อนี้ลูกอิสานบ้านนาสิพามาเฮ็ด ปลาราดพริก3 รสเด้อพี่น้อง ก่อนอื่นเราก็เตรียมปลาจะไว้จะทอด
กระเทียมปลา
แล้วก็ พริกกับกระเทียม
พริกกับกระเทียม
ส่วนประกอบมันแล้วก็
ปอบมัน
อัน นี้ บักขามเปียกแช่น้ำแถวน้ำมันเฮ็ดส้ม
มะขามเปียก
แล้วก็ ซอสหอย
ซอสหอย
น้ำตาลซอสปรุงรสแล้วก็
ซอสปรุงรส
ยายชูพี่น้องยายชูยายูชูก่อนอื่นเราต้องเอาปลาไป
ยายช
ทอดก่อนพี่น้อง
ไปทอด
เอาปลาไปทอดก่อนข้างกระทะไว้แล้ว
เย้
ใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันลงไป น้ำมันทอดหมูเมื่อคืนนี่ จะมาทอดปลาต่อ เดี๋ยวร้อนอ่ะให้น้ำมันหมู ฮ้อนได้ทีแล้วเราจะเอาปลาลงเด้อจ้ะ เนี่ย แมงวันก็หลายหลาย
หลายหลาย
ปลานี่เขาไปซื้อมาเขาบังไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวน้ำมันหมูได้ทีเขาจะเอาปลาลงทอด เสียวปลาลงทอด
จะเอาปลาลงทอด
เครื่องปรุงมันเดี๋ยว ก่อนนั่นเขาจะ ทอดปลาแล้วเขาจะตำบักพริก นี่พี่น้อง เอาปลามาทอดละ ถ้าห่อนแล้วเอาปลาลงมาดิเขาทอดทีละข้างเด้อค่ะ ถ้าข้างนั้นให้กรอบก่อนเขาจังสิพลิกข้างใหม่ กดปอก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 นี่ ถ้าทอดแล้วแล้วมันสิเฮาเฮ็ดสองตัวเนาะตัวหนึ่งเฮาทอดแล้วแล้วตัวนี้เฮาจะถ่ายให้เบิ่งทอดออกมาแล้วมันสิ หน้าตามันออกมาเป็นจั่งซี้จ้า นี่หน้าตามันสิเป็นจั่งซี้ เดี๋ยวรอตัวนั้นเสร็จแล้วเฮาจั่งสิมา เป็นเฮ็ดเครื่องปรุงรสเด้อค่ะ นี่หน้าตามันออกมาเป็นจั่งซี้ อันนี้ บ่เอากรอบปานใด ผู้เฒ่าเพิ่นว่าบ่มักกรอบว่าซั่นว่าต้องตามใจผู้เฒ่าจักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยว เฮาทอดปลาเสร็จสองตัวแล้วเฮาจั่งสิมา เริ่มเฮ็ดเครื่องมันเด้อค่ะ นี่เฮาทอดปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องสองตัว อู้แมงวันคักขนาดแมงวันหลายหลาย บ้านนอกเฮาแมงวันหลายหลาย นี่ทอดปลาสองตัว ทอดสองตัว นี่สวยงามมาก เสร็จแล้วสองตัวบัดนี้เฮาสิมาเฮ็ดน้ำจิ้มมันเด้อจ้ะ โอ้ยตำบักพริกก่อนเอา ตำพริกก่อน ได้ละซากอะ ซากเฮียนนี่ไปใส่ซาก คัน ใส่เกียร์จักหน่อยบ่ ไม่ต้องใส่น้ำปลา ใส่เกียร์ติดหนึ่ง จืดติดหนึ่งติดหนึ่งอีหลี เดี๋ยวมันจะเค็ม โอ้ยคันได้ให้ก็ให้คัก ถ้าเอา ตามสูตรของอาหารแท้ๆนี่ เขาใส่อันนั้นเด้เขาบ่ใส่ตำพริกเด้ ใส่ ซอสมะเขือเทศกับซอสพริกแค่นั้น พริกอันนี้น้อยเดียวผสม แล้วก็น้ำตาลทราย อันนี้บ้านๆเราต้องโอ้ยน้ำตาลปี๊บ อันนี้เราบ่มีน้ำตาลปี๊บเราก็ใส่น้ำตาลทราย แตกแน่แล้ว ไปตั้งกระทะก่อนบัดนี้ ตั้งกระทะก่อนพี่น้องเอ้ย มาบุกบ้านเจ๊ใต้หลายมือแล้วแต่ท่านได้กลับบ้านอยู่ แต่เดี๋ยวเขาบ่มีบ่ได้ล้างจ้ะ ฮ้อนไปฮ้อนแล้วเนาะ เอาสิมาเฮ็ดเครื่องมันบัดที่เนี่ย มันสิมาเฮ็ดน้ำราดมัน หอม การผัดกะเพราใช่ไหม นี่ก็ ใส่บะเขือเทศจักหน่อยพี่น้อง เนอะ เพิ่มสีสันให้มันแดง ว้าย แซ่บคักระบาดเนี่ย เดี๋ยว น้ำมันแห้งเติมน้ำมะขามลงจักหน่อยกัน โอ้ย น้ำบักขามนี่สุดยอดเลยวะ จม ใส่น้ำบักขามลงเลยพี่น้อง เดี๋ยวน้ำเยอะ ตายตายตาย แม่ครัวก็สิตายบัดเนี่ย เอาเด้อ น้ำตาล โอ้โอ้โอ้ เหี่ยอีกแล้วน้ำตาลเพิ่น เปรี้ยวหวานเค็ม น้ำมันหอย พอปรุงรสจักหน่อย ยายชู ยายชู เอาน้ำใส่อีกจักหน่อย เพราะปลามันสองตัว เคี่ยว มันทันได้หวาน มันมีแต่สุก แต่ไม่หวาน เราต้องใส่น้ำตาลลงไปอีก รสหวานได้แล้ว เดี๋ยวรสเค็ม น้ำปลาเขาอยู่ไส โอ้แล้ว
อืม
ชิมก่อนเด้อ
อืม
รสมันโอไป
เอ้ยบ่
เร็วๆจะได้ปางโอ้จะได้วาง แสบดัง ใช่ยัง
พอละ
งาม โอเคแล้วพี่น้องนี่หน้าตาเป็นจังซี่ค่ะ
หน้าตาเป็นอย่างนี้
น้ำราด น้ำราดเป็น ปลาราดพริก3 รสของ ลูกอิสานบ้านนาหน้าตาออกมาเป็นจังซี่พี่น้องเดี๋ยวเราจะเอาไปราดปลา ราดปลาราดปลา
เอาไว้จิ้มน้ำปลา
เออราดปลา อู้ห่อนมันบ่มีผักชีโห้ยเนาะ
หนูกล้ากินเผ็ดได้ไหมเนี่ย
ได้ ตัวนี้ไว้แต่ราด
หนูไม่ชอบกินพริกอะแม่
ตุนมาราดที่หลังก็ได้มั้งเนาะ
โอ้ยเราบ่มากินดอก
แม่จ๋า
ก็ตอนเที่ยงตอนนั้นนั่นเด้
แม่จ๋าหนูไม่
ราด
ใส่
ชอบกิน
ไว้มันก็บ่กรอบจ้ะ
ไปโลด
แม่จ๋า
เรากินข้าวเวลาเดียว
หนูไม่ชอบกินพริ่ก
นี
แม่ หนูไม่ชอบ
นี่จ้ะ หน้าตาปลาราดพริก3 รสสูตรลูกอิสานบ้านนาหน้าตาออกมาเป็นจังซี่จ้าอย่าลืมกดติดตามลูกอิสานบ้านนาเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะที่ชมคลิปสวัสดีจ้ากบ กบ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  พี่น้องได้กบ ได้กบได้กบค่ะได้กบ ตัวบักใหญ่เลยเห็น นี่ในที่สุดเราก็ได้แล้วหนึ่งตัว แล้วโอ้ตัวใหญ่ด้วย
ดึงปึ๊ดขึ้น
ยืนไปเลย